สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชม 1 คันนะครับสำหรับคันนี้ Honda Civic Dimension นะครับ ปี 2004 โฉมตาเหี่ยวนะครับ ES ตาเหี่ยว 1.7 ออโต้นะครับ น้ำมันล้วนสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้นะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งาน ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้นะครับ รถอยู่แถวหทัยราษฎร์นะครับ ตัวนี้นะครับ 118,000 บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ ใครหารุ่นนี้ไว้ใช้งาน คันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับ เบาะมีขาด สีก็ยังใช้งานได้ปกติครับ ภายในก็สวยๆครับ เน้นโดยรวมถือว่าใช้งานได้ทรงดี แล้วก็ใช้งานได้ปกติ ลองชมดูได้ไปทดลองขับตัดสินใจดูนะครับ สภาพนี้ก็ถือว่าดีครับแต่ราคาเปิดมาสมกับสภาพนะครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานไปดูรถทดลองขับนะครับ มีจอมาให้แล้วเรียบร้อยอย่างนี้น่าสนใจครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ราคาเจรจาต่อรองครับ น่าจะได้รถสวยๆเอาไปใช้เลยครับ ใครที่ชอบตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคามีหลากหลายมากครับ ขึ้นอยู่กับสภาพ แจ่มๆเขาก็จัดกัน 159